ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมพื้นที่นะครับ บัตรจะพามาชมพื้นที่ ที่ทางเจ้าของนะครับ ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ รวมแล้วได้ โฉนด4ใบนะครับ รวมแล้วได้93 ไร่ 93 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวานะครับ ติดถนนลูกรังเส้นนี้นะครับ ถนนลูกรังเส้นนี้ มีแผนที่จะเทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ออกจากตรงนี้นะครับจากที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายเนี่ยออกไปเส้นเนี้ยออกไปถนน359นะครับ จากตรงนี้ออกไป 2.5 กิโลนะครับ2กิโลครึ่ง นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านหนองตลาดนะครับตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ติดถนนรอบแปลงเลยอันนี้เป็นถนน มีแผนที่จะเทนะครับไฟฟ้า3เฟสมีเรียบร้อย ที่ดินที่ต้องการจะขายคือ แปลงนี้นะครับแปลงที่1นี่เลยนะครับ จะระบุทางรอบเลย นะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะ รอบแปลงนะครับ แล้วก็ อันนี้แปลงที่1นะครับแปลงที่1 16 ไร่ นะครับแปลงที่1 16 ไร่แล้วก็แปลงที่2ก็คือแปลงยูคาตรงเนี้ย13 ไร่ นะครับแล้วก็แปลงที่3ก็คือติดกันไปนะครับ31 ไร่แล้วก็แปลงติดกันไปอีก นะครับ ติดกันไปอีก33 ไร่2 งานนะครับรวมแล้วได้93 ไร่2 งาน67 ตารางวานะครับ ด้านนู้นไปถึงกำแพงนะครับกำแพงตรงนู้นเป็น กำแพง ฟาร์มหมูนะครับเป็นลูกหมูนะครับที่เขาเลี้ยงหมู นะครับอันนั้นเป็นฟาร์มหมูนะครับที่เป็นฟาร์มปิดนะครับ เป็นฟาร์มปิดตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็มีขอบเขตแนวรั้วกำแพงนะครับ นี่เลยนะครับด้านนี้ก็ถึงกำแพงของฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็ของเราก็จะ ยาว ตาม กำแพงไปนู่นนะครับแล้วด้านนี้ก็ติดถนน เนี่ยนะครับการสัญจรรถวิ่งตลอดเลยนะครับเพราะว่าทางเส้นเนี้ย สามารถออกไปถนน359ได้นะครับเนี่ยที่รถวิ่งไปเนี่ยนะครับ แล้วด้านนี้ก็ไป เข้าบ้านหนองตลาดนะครับบ้านหนองตลาดจะติด อยู่ริมด้านฝั่งนั้นนะครับ หมู่บ้านใหญ่เลยนะครับหมู่บ้านหนองตลาด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สามแยกนะครับแยกไปนี่ก็จะออกไปที่หมู่บ้านเขาไม่แก้วไป บ้านเขาลูกช้างได้นะครับ นี่นะครับ ดินก็จะเป็น ลักษณะนี้เลยนะครับเป็นดินลูกรัง แบบนี้นะครับเป็นดินลูกรังแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับที่บัตรวาดขึ้นมานะครับเพราะว่าเส้นแลนด์แมป กับแผ่นระวางอยู่ในลายนะครับ โฉนดอยู่ในลายนะครับเพราะว่า ไม่ได้ไปปริ้นออกมานะครับก็เลยมาวาดจำลองขึ้นมานะครับตามเส้น แลนด์แมปของสำนักงานที่ดินนะครับแผ่นระวางนะครับรูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลย ใบที่1 16ไร่นะครับ ใบที่2 13ไร่ แล้วก็ใบที่3 31ไร่นะครับ ใบที่4ก็33ไร่2งานนะครับ เส้นสี ส้มๆคือถนนนะครับ ถนน อันนี้ถนนลูกรังนะครับ ลงจากคอนกรีตมา สุดถนนลาดยาง จากตรงนี้ไปถนนจากมุมแปลงเนี่ยนะครับ ไปถนนลาดยางก็ประมาณสัก500เมตรนะครับ ถนนเส้นเนี้ย ตอนนี้ยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ มีแผนที่จะเทอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ กำลังปรับถมตกแต่งนะครับ มีรถ อะไรปรับอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็มีแผนที่จะเทอยู่แล้ว หน้ากว้างนะครับโฉนด4ใบเนี่ยนะครับ หน้ากว้าง400เมตรเลย ติดถนนนะครับ ถ้าเกิดเทลาดยางจะติดถนน400เมตรเลยนะครับ และนี่ ตรงนี้ที่บัตรยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นทางสาธารณะ รอบแปลงเลยนะครับ อันนี้คือ รูปแปลงจำลองนะครับโฉนดจะติดทางแบบนี้เลยนะครับ จะติดทางแบบนี้ นะครับโฉนดจะติดทาง ใบกลางก็จะติดหัวท้ายนะครับ แต่ใบข้างเนี่ยคือจะติดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รวมแล้วได้93ไร่2งาน67ตารางวานะครับ เป็นที่โคกสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นที่โคกสูงอย่างนี้นะครับ เป็นที่โคกลูกรัง คุณท่านใดนะครับ ที่มองหาที่นะครับ อาจจะ มาทำธุรกิจนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานะครับ ส่วนราคานั้น นะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับเขาตั้งไว้นะครับไร่ละ 350,000นะครับ คือสี่พี่น้องโฉนด4ใบเนี่ยนะครับ ตั้งราคาไว้ไร่ละ 350,000นะครับ แต่ถ้าจะแบ่งไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า เขาจะขายคนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าขายหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าซื้อยกแปลงนะครับ93ไร่เนี่ย93ไร่2งานเนี่ยนะครับ ก็คือ นัดไปโอนได้เลยนะครับ หรือมาทำสัญญามัดจงมัดจำได้เลยนะครับ ก็คือต้องการจะขายยกแปลงนั่นเองนะครับ มีข้อเสียก็คือติดฟาร์มหมูแค่นั้นเองนะครับ ติดฟาร์มหมูฟาร์มหมูอยู่ด้านทิศ ใต้ของเรานะครับ เราอยู่ด้านทิศเหนือฟาร์มหมูขึ้นมานะครับ ด้านกำแพงฝั่งนู้นติดฟาร์มหมูนะครับ ติดกับฟาร์มหมู ฟาร์มหมูนี่เป็นฟาร์มหมูที่เขาใช้ผ้ายางคลุมนะครับ ปิดเป็นเล้าปิดนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ เพราะว่ามีด้านตะวันตกไปมีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมตามถนนนะครับ แล้วก็จะบอกเส้นทางนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชม แล้วก็จะบอกเส้นทางนะครับ หน้ากว้าง 400 เมตรเลย ที่ดินตั้งอยู่บ้านหนองตลาดนะครับตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ออกไปด้านนี้ออกไปด้านขวามือก็ไปถนน 359 นะครับ2 กิโลครึ่ง ออกไปด้านนี้ก็เข้าหมู่บ้านหนองตลาดนะครับ พอเลยบ้านหนองตลาดไปจะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ก็จะไป ตรง ถนน359ได้เช่นกันนะครับไปออกตลาดตอกสมบูรณ์นะครับ จากตรงนี้ไปตลาดตอกสมบูรณ์6กิโลนะครับ แล้วถ้าเราออกไปตรงสามแยกถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไป ถนนเส้น304นะครับผ่านเทศบาลสาบัวไปนะครับ ไปถนนเส้น304จากตรงนี้ไปถนนเส้น304เพียงแค่15กิโลเท่านั้น นะครับ15กิโลนะครับเดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางก่อนก็ได้นะครับแล้วบัตรจะพาขึ้นรถไปชม ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต165กิโลนะครับชลบุรี116กิโลนะครับแล้วก็ฉะเชิงเทรา78กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นที่โคกสูงนะครับเป็นที่โคกสูงแบบนี้เลยนะครับ ราคาไร่ละ 350,000นะครับราคาจังเจ้าของตั้งไว้แบบนี้นะครับ สนใจก็มาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ มีไฟฟ้า3เฟสนะครับแต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตรงข้ามกันเป็นสระของประปาหมู่บ้านนะครับ เป็นสระหลวงนะครับมีแท้งประปาอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันข้ามทางมาหรือยัง นะครับแล้วบัตรขออนุญาตขึ้นรถแล้วพาไปชม ด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับ นี่นะครับไปฝั่งนี้นะครับจะไปถนน359นะครับ แล้วบัตรก็จะ กลับรถนะครับก็คือเนี่ยนะครับแปลงที่ต้องการจะขายนะครับ แล้วก็จะไป หมู่บ้านหนองตลาดนะครับ ก็คือไปด้านนี้นะครับ การสัญจรนะครับรถวิ่งตลอดนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนลัด ออกถนน359ได้นะครับแล้วก็ ไปได้ หลายทางเลยถนนเส้นนี้กว้างนะครับกันไว้เนียนทาง ดูเสาไฟนะครับก็จะกันไว้กว้างเลย นะครับ ถนนเส้นนี้มีแผนที่จะเทลาดยางอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นถนนลัด จากหมู่บ้านนะครับออกไปถนน359ถนน359นั้นนะครับ ก็ ตัดจากเขาหินซ้อนนะครับไปที่สระแก้วอรัญนะครับ นี่นะครับก็มีการปรับถมตกแต่งนะครับ มีไปหลาย ออกไปได้หลายเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนมา ทำอยู่อาศัยนะครับเนี่ยนะครับ ถนน เส้นนี้มีแผนที่จะเทแน่นอนนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับจะเป็น สวนมันตรงนั้นที่บัตรถ่ายนะครับแล้วก็จะมาเป็นสวน ยูคาเนี่ยนะครับ เป็นสวนยูคาแบบนี้นะครับแล้วก็ยาว400 เมตรนะครับที่วัดGoogle Map นะครับแผ่นระวางของสำนักงานที่ดินนะครับเนี่ยแต่ละแปลงนะครับ ก็จะ ยูคาก็จะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับเนี่ย นะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้มีแผนจะเทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟฟ้า นะครับแต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับ ยาวไปจนติดกับไอ้นู่นเลยนะครับที่เขาถมไว้นะครับที่ของเพื่อนบ้าน นะครับที่วัด Google Map มัน ได้ เนี่ยนะครับจะมีแท้ง แท้งประปานะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า มันชำรุดหรือยังไงนะครับเนี่ยมีแท้งประปานะครับ ก็เนี่ยนะครับของอบต.นะครับเนี่ยประปาแท้งประปา นี่นะครับที่มีแท้งประปาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีสระใหญ่ๆเลยนะครับ ที่ของเราก็ยาวมานะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่นะครับก็คือเป็นที่โคกลูกรังแบบนี้เลย นะครับยาวมานะครับ อันนี้คือแปลงสุดท้ายก็คือแปลงนี้นะครับที่จะมียูคาเล็กๆเนี่ยนะครับ แปลงนี้33ไร่นะครับแปลงเนี้ย นะครับแต่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการจะขายยกทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าพี่น้อง4คนนะครับจะขายพร้อมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังนั้นเป็นโรงงานเป็น เขารับอะไรเขาเรียกรีไซเคิลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ตะวันตกฟาร์มหมูมานะครับ แล้วหลักเขตก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะเช่นกันนะครับเนี่ยนี่นะครับจะเป็น ตามรูปแปลงตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับตามที่บัตร วาดไว้อันนี้เป็นระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับมันจะเป็น นี่นะครับแบบนี้เลยแล้วตอนนี้บัตรก็อยู่ตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับจอดตรงนี้เลยนะครับ รูปแปลง4ใบโฉนด4ใบรวมแล้วได้แบบนี้นะครับ93ไร่2งานเนี่ยนะครับ ราคาไร่ละ 350,000นะครับก็มาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ตรงที่ถมไว้ตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับก็มี น่าจะเป็นบ้านพักคนงานนะครับคนงานก็จะมีคนงานเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรต่างๆนะครับ ในเนี้ยเขาก็จะ ทำเป็นบ้านพักคนงานนะครับให้เช่าให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็มีคนมาถมไว้เป็นที่ของเพื่อนบ้านนะครับถมไว้สวยเลยนะครับ ก็จะทำเป็น อะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ยที่ถมไว้นะครับ นี่นะครับกำลังปรับถมตกแต่งอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเขาก็เลยหยุดนะครับวันอาทิตย์ นะครับไม่งั้นก็จะมี รถตักรถเกี่ยวอะไรรถอะไรต่างๆนะครับที่มาดันมาอะไรเงี้ยครับของเราก็จะอยู่ด้าน เหนือขึ้นไปนะครับด้านเหนือด้านทิศตะวันออกขึ้นไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นไป ชมหมู่บ้านนะครับ ต้องชมให้จบนะครับแล้วถึงจะเข้าใจว่าเส้นทางตรงเนี้ยมันอนาคตมันเจริญแน่นอนนะครับเพราะว่ามีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วก็ ทางก็มีแผนที่จะขยายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคนเขาก็อยู่กันนะครับ หมู่บ้านใหญ่นะครับด้านเนี้ย แต่ว่าห่าง ฟาร์มหมูห่างอะไรเนี่ยประมาณสัก500เมตรเท่านั้นเองนะครับถึง1กิโลนะครับ ก็ ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านนะครับแล้วก็ไม่มีแมงวันด้วยนะครับตามที่ ชาวบ้านเขาอยู่กันนะครับบัตรก็มาถามนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่แถวๆเนี้ยนะครับก็ เขาบอกไม่มีแมงวันนะครับก็ลองมาชมได้นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านหนองตลาดนะครับ ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับหรือโทร 098 007 5266 นะครับ 098 007 นะครับ 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านมาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุย กับทางเจ้าของโดยตรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ นี่นะครับบัตรขี่มาประมาณสัก200-300 เมตรเนี่ยนะครับที่ขี่มาก็จะมี เป็นเพื่อนบ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศก็น่าอยู่นะครับเพราะว่าที่อยู่ด้าน ทิศใต้ของทางนะครับทางอยู่ด้านทิศเหนือก็หันหน้าขึ้นทิศเหนือเลยนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านนะครับก็ตั้งแต่เนี่ยนะครับห่างจากที่มาประมาณสัก200-300 เมตร นะครับแล้วก็จะมีเป็นห้องนะครับเป็นบ้านเป็นห้องเช่าเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่แบบนี้เลย เนี่ยนะครับ ก็จะมีปลูกดอกไม้ปลูกอะไรกันนะครับเป็นบ้านสวนเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ คุณท่านใดที่มอง หาที่นะครับก็จะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ แล้วตรงหัวมุมยูคาตรงนั้นนะครับก็ จะเป็นถนนลาดยางนะครับ นี่เลยนะครับหัวมุมตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางก็มีเพื่อนบ้านตลอด นะครับ ไม่เปลี่ยวแล้วก็น่าอยู่ด้วยนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับราคาไร่ละ 350,000ก็มาต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของเอานะครับเดี๋ยวถนนลาดยางมาแล้วก็ ราคาก็อาจจะโดดขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน359นะครับ นี่เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านมีหมู่บ้านนะครับแถวนี้ก็จะทำเป็นบ้านสวนเป็นอะไรต่างๆนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับก็นี่ก็คือถนนลาดยางแล้วนะครับก็เริ่มจะ ทางเส้นนี้ยังไงก็เทแน่นอนนะครับ นี่นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางแล้ว แล้วก็นี่นะครับมีหมู่บ้านมีอะไรต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ